ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก เรามิอาจประมาทได้ มันอาจจะเป็นการบุกไปปราชัยก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นการบุกไปยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับคนเหลืออาร์เซนอลก็ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนครับ เราจะมาพรีวิวเกมนี้ไปพร้อมๆกัน และยังมีข่าวสารอีกมากมายมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกัน ในเจาะตลาดสาดข่าว เป็นไรเสียงเป็นไร <laughs> เสียงอื้ออยู่เลยกูบ้าเอ้ยไม่หายทีอ่ะไปลุยครับ Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหมึกกรุบหม่าล่าซันสุหมึกกรุบบุกปรุงรสหม่าล่าเจ้าแรกของประเทศไทย snack ที่กินเดี่ยวก็ได้ กินคู่กับเครื่องดื่มก็ยิ่งอร่อย ไขมันต่ำ ราคา 25 บาท มี 2 รสชาติรสหม่าล่าดั้งเดิม และรสหม่าล่าเผ็ดไฟลุก หาซื้อมารับประทานคู่กับการเชียร์ฟุตบอลได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา อร่อยง่ายสไตล์ไทยๆกับรสชาติใหม่รสข้าวมันไก่อร่อยแบบ 2 in 1 เมื่อทานตัวขนมอย่างเดียวก็จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ต้ม หอมกลิ่นน้ำซุป ขิงและเต้าเจี้ยวถ้าได้ทานคู่กับน้ำจิ้มของไก่ย่างจะได้รสชาติของข้าวมันไก่ทอด อร่อยลงตัวเข้ากันสุดๆข้าวมันไก่รองท้องสักสองแล้วคุณจะติดใจ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งออนไลน์ผ่านทาง Shopee Lazada และ TikTok Shop สวัสดีแฟนๆช่องเกมเองนะครับ วันนี้มาพรีวิวก่อนเกมกันหน่อยนะครับเพราะว่าค่ำคืนนี้เนี่ยศึกสำคัญเลยครับ เราจะกลับขึ้นไปรั้งจ่าฝูงได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เกมเยือนค่อนข้างดี แต่ว่าเกมนี้ต้องบุกไปเจอของแข็งอย่างอาร์เซนอลก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือร่วง เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน แต่ก่อนจะไปถึงการพรีวิวครับมาอัปเดตข่าวสารกันหน่อย เริ่มกันที่อัปเดตผลบอลที่น่าสนใจกันนะครับเมื่อคืนนี้ครับพรีเมียร์ลีกเตะกัน 5 คู่นะฮะแต่ละคู่มีการยิงประตูช่วงทดเจ็บกันเยอะมากผลสกอร์ก็ตามนี้ครับแอสตันวิลล่าเนี่ยเสมอกับบอร์นมัธ 1-1 เบรนท์ฟอร์ดชนะอิปสวิช 4-3 ไบรตันเสมอวูฟ 2-2 ครับและแมนซิตี้ก็ เอาตั้งแต่หัววันนะฮะยิงตั้งแต่นาทีที่ 5 นะครับ แล้วก็รักษาสกอร์ 1-0 เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้นะครับ เอเวอร์ตันเสมอฟูลแลม 1-1 ครับ โดยทีมที่มีผลกับเราโดยตรงนะฮะ คู่ที่มีผลก็คือแมนซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะครับ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ซิตี้กลับไปเป็นจ่าฝูงแทนเราแล้วนะครับอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจอาจจะเป็นเกมเอลกลาซิโกนะครับบาร์เซโลนาเอาชนะมาดริดไป 4-0 คาบ้านเลยนะฮะก็เรียกว่าสุดยอดเลยทีเดียว แต่ว่าอันเช่เองก็ออกมาบอกว่าครั้งสุดท้ายที่บาร์ซ่าชนะเราด้วยสกอร์นี้เนี่ยผมจำได้ว่าเราเป็นแชมป์ลีกแล้วก็เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ นี่เป็นไง โอ้ปากแกแซบใช้ได้นะฮะ ก็เคี้ยวลากดินจริงๆสำหรับอันเช่แต่ว่าเกมนี้พ่ายแพ้นะครับ ก็ต้องยอมรับกันไปแล้วแพ้คาบ้านซะด้วย โดนไป 4 แฟนมาดริดก็คงแบบตึงๆเลยล่ะอ่ะนั่นก็คือเรื่องราวของข่าวสารที่มาอัปเดตกันในแง่ของผลการแข่งขันนะครับ ทีนี้มาดูข่าวทีมเราบ้างนะครับโซบอสไลเป็นหนึ่งคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยดูเหมือนกับจะยังไม่ได้ตอบโจทย์นะกับการเล่นเป็นเบอร์ 10 นะครับ แล้วก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจแฟนบอลหลายครั้งหลายทีจ่ายบอลไม่ตรงตัดสินใจไม่ดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจครับคือเราอยากจะเปิดสถิติโซบอสไลซะหน่อยครับ เราเอาเรื่องนี้เนี่ยนะครับมาจากบทความของเบนบ็อกแซ็กครับซึ่งเป็น ผู้สื่อข่าวชาวฮังการีครับแล้วก็เขาลงในเว็บไซต์ Anfield Index นะครับโดยเอาสถิติที่น่าสนใจมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของโดมินิกโซโบสไลครับทีนี้ครับอย่างที่เรารู้กันนะครับตอนนี้เนี่ยโซโบเนี่ยมีปัญหากับจังหวะการทำเกมรุกของทีมเพราะเขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเบอร์10ครับทีนี้ตอนนี้ผลงานเจ้าตัวเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังครับอาจจะได้เห็นแค่พลังงานการวิ่ง press นะครับมันแบบเห็นว่าโอ้วิ่งเยอะนู่นนี่นั่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเบอร์ 10เนี่ยมันไม่ได้แค่วิ่ง press มันจะต้องมีความสามารถในการจ่ายแล้วก็ยิงประตูด้วยนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวรายนี้ออกมาพูดถึงในบทความครับเขายกเอาสถิติในการทำเกมรุกของโซโบมาลงนะครับโดยสถิติเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าโซโบมีผลงานในการเล่นเกมรุกแย่ลงกว่าซีซั่นที่ผ่านมานะครับยกตัวอย่างเช่นการสัมผัสบอลในซีซั่นนี้เนี่ยโซโบได้สัมผัสบอลเฉลี่ย 60.3 ครั้งต่อเกมน้อยกว่าปีที่แล้วที่ทำได้อยู่ที่ 77 ครั้งต่อเกมนะครับหรือว่าการหาโอกาสในการจบสกอร์ที่เจ้าตัวเนี่ยมีโอกาสก็ยิงน้อยกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับปีที่แล้วเนี่ยมีโอกาสยิงต่อ 90 นาทีอยู่ที่ 4.92 ครั้งแต่มาในซีซั่นนี้มีเพียงแค่ 3.16 ครั้งเท่านั้นนอกจากนั้นนะครับความแม่นยำในการจ่ายบอลใน Final Third หรือว่าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ 77.2% คือของปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้เนี่ย 65.5% เท่านั้นและตัวเลขในการจ่ายบอลขึ้นหน้าก็ลดลงด้วยครับจาก 11.74 ครั้งต่อ 90 นาทีเหลือเพียง 8.43 ครั้งต่อ 90 นาทีอาจจะเป็นเพราะว่าตำแหน่งของเขาหรือเปล่าที่ยืนสูงขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นของโซโบที่มาชัดเจนสุดเลยนะครับนั่นคือการ sprint นั่นเองโซโบทำไป 137 ครั้งมากสุดในพรีเมียร์ลีกวิ่งขึ้นสุดลงสุดนะครับอีกคนหนึ่งที่ทำได้เท่ากันคือโมเมดซาร่านะครับก็แตกต่างกันตรงที่โมซาร่าเนี่ยจะเป็นการ sprint ในการทำเกมรุกแต่ว่าโซโบเนี่ยจะเน้นไปที่การลงไปช่วยเกมรับเสียมากกว่านะครับก็อาจจะเห็นได้ชัดเลยว่าฟอร์ม drop ลงไปอย่างชัดเจนเลยนะครับในแง่ของเกมรุกแต่เกมรับก็ถือว่าโดดเด่นขึ้นมาแต่คุณเล่นเป็นเบอร์ 10 ครับยังไงแฟนบอลก็ต้องคาดหวังให้คุณเล่นเกมรุกอยู่แล้วนะครับอ้าวก็แก้ไขกันไปครับมีเวลาก็ปรับจูนปรับแก้กันไปนะโซโบนะเป็นกำลังใจให้นะครับประเด็นต่อมาครับหงแต่งตั้งหัวหน้าแมวมองคนใหม่ครับหลังจากมีข่าวออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่าเดฟฟอลโลผู้อำนวยการฝ่ายแมวมองลิเวอร์พูลเนี่ยจะประกาศอำลาทีมหลังจากที่ใช้เวลาอยู่กับทีมมา 12 ปีแล้วล่าสุดก็เลยมีข่าวประกาศออกมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะแต่งตั้งอดีตหัวหน้าแมวมองของบาเยิร์นมิวนิกมาคัสพิลาวามาทำหน้าที่นี้แทนนะครับโดยพิลาวาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในฟุตบอลเยอรมันนะครับเขาเคยทำงานให้กับทั้งบาเยิร์นมิวนิกและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในระหว่างที่เขาอยู่ดอร์ทมุนด์ครับเขาเคยทำงานร่วมกันกับคล็อปนะครับแล้วเขาก็เข้าร่วมทีมดอร์ทมุนด์ในช่วงปี 2012 นะโดยในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับดอร์ทมุนด์นะครับเขาคือหนึ่งในคนที่มีส่วนร่วมในดีลของจูดเบลลิงแฮมเจดอนซานโชเอลิงฮาแลนด์และมาริโออาคันชีรวมถึงอื่นๆอีกมากมายเราตัวอย่างมาว่าเป็นดีลดังๆทั้งนั้นนะครับในปี 2022 ครับเขาย้ายไปรับตำแหน่งหัวหน้าแมวมองที่บาเยิร์นมิวนิกและมีส่วนกับหลายดีลเช่นกันเช่นโอลิเซ่นะครับแฮร์รี่เคนคอลลาร์ดไรเมอร์รวมถึงการปล่อยมาเน่ไปซาอุด้วยนะครับล่าสุดพิลาวาก็ออกจากบาเยิร์นในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับหลังจากปิดตลาดซื้อขายโดยปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นคนว่างงานครับก็มีความคาดหวังกันว่าเขาจะมาสานต่องานที่เดฟฟอลโลเนี่ยทำเอาไว้ให้สำเร็จแล้วก็พัฒนางานชิ้นนี้เพิ่มขึ้นไปอีกนั่นคือการหานักเตะดีๆเข้ามาสู่ทีมด้วยการ scout นั่นเองครับเพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าแมวมองนะครับอ่ะ ไปกันต่อครับข่าวที่ 4 ก่อนจะไปถึงพรีวิวครับบังเจิดเอ้ยไม่ใช่สตีเวนเจอราร์ดครับออกมาชื่นชมบังโมบอกว่าโคตรมืออาชีพเลย อันนี้เป็นเรื่องราวของตำนานที่ออกมาชื่นชมว่าที่ตำนานอย่างโมซาร่านะครับเจอราร์ดเนี่ยไปออกรายการ The Red Man TV ครับแล้วเจ้าตัวก็พูดชื่นชมโมซาร่าว่าดูแลสภาพร่างกายได้ดีมากทั้งที่อายุเนี่ย32 ปีเข้าไปละเจอราร์ดบอกว่าผมไม่แปลกใจเลยนะเพราะว่าซาร่าเนี่ยเป็นพวกหมกมุ่นอยู่กับเกมการแข่งขันคุณลองดูรูปร่างเขาสิผมเห็นในโซเชียลของซาร่าแล้วผมก็ได้คุยเรื่องนี้กับใครหลายคนคุณดูสิเขาดูแลตัวเองดีมาก ผมมาได้ยินเรื่องนี้จากจอห์นอัชเบิร์กอดีตโค้ชประตูของลิเวอร์พูล จอห์นเนี่ยบอกว่าซาร่าหมกมุ่นอยู่กับการเป็นที่หนึ่งและเขาต้องการทำลายสถิติ เขาต้องการให้คนจดจำเขาในฐานะนักเตะที่ดีที่สุดของที่สุด จอห์น follow IG ผมมานะครับสวัสดีครับจอห์นนี่ ขอบคุณพี่แบงค์ขอบคุณพี่ตองด้วยที่พามารู้จักจอห์นอัตเบิร์กนะครับ จอห์นตอนนี้เป็นผู้ช่วยอยู่กับเจอราร์ดนะครับดังนั้นผมเลยไม่แปลกใจนะครับที่เขาจะเป็นมืออาชีพขนาดนี้นะครับผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เราทุกคนเนี่ยจะชื่นชมมากขึ้นเมื่อถึงวันที่เขาต้องย้ายออกไปสำหรับผมนะผมคิดว่าเราจะมีซาร่าอยู่กับทีมไปอีกสัก 2-3 ปีน่าจะดีผมคิดว่าเขาจะเล่นได้แบบนี้ในอีกหลายปีเลยล่ะด้วยร่างกายของเขาความเป็นมืออาชีพของเขาดังนั้นผมก็หวังว่าเขาจะอยู่ต่อกับลิเวอร์พูลผมหวังว่าเราจะได้อะไรมากกว่านี้อีกจากซาร่าเจอราร์ดก็ยังคงเป็นเจอราร์ดที่เชียร์ลิเวอร์พูลอยู่เสมอนะครับเจอราร์ดบอกชัดเจนครับว่าต้องการให้บางโมอยู่กับทีมต่อเพราะว่าเจอราร์ดคิดว่าซาร่าเล่นได้อีกน้อย 2-3 ปีแน่ๆนะครับด้วยสภาพร่างกายของเขาเอาจริงเรื่องนี้เราก็เห็นกันชัดนะครับว่าซาร่าเองเนี่ยดูแลสภาพร่างกายได้ไม่ได้แตกต่างกับที่คริสเตียโนโรนัลโดดูแลเลยคือยังเล่นในระดับสูงได้อีกเยอะนะครับแถมก็ยังปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นให้เข้ากับอายุตัวเองได้ดีเริ่มจ่ายบอลมากขึ้นแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าข่าวสัญญาเนี่ยนะครับผมย้ำอีกครั้งเนี่ยของซาร่าเงียบสุดเลยนะครับจาก3คนนะมาถึงขั้นตอนการพรีวิวกันแล้วผ่านไปเกือบ9 นาที 8 นาทีนะครับมาพรีวิวเกมนี้กันดีกว่านะครับในวันนี้เนี่ยจะมีเกมใหญ่นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเราอยู่อันดับ2มี21คะแนนตามหลังซิตี้อยู่2คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะกลับไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งเนี่ยเราต้องชนะอาร์เซนอลให้ได้นี่เป็นบทพิสูจน์สำคัญของอาร์เนอร์เลยนะครับกับการบุกไปเยือนทางด้านของอาร์เซนอลรองแชมป์พรีเมียร์ลีกปีล่าสุดที่ตอนนี้เนี่ยก็ฟอร์มโอเคนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในโซนหัวตารางนะครับแม้ว่าจะเพิ่งแพ้มาในเกมล่าสุดกับบอร์นมัธทีนี้มาดูสภาพความพร้อมของบรรดานักเตะก่อนเลยนะครับลิเวอร์พูลจะยังไม่มีทางด้านของฮาวิเอเลียตครับอลิสันเบเกอร์คอนเนอร์บรัดลีย์เดียโกโชตาเฟรดิโกเคียซ่าครับเคียซ่านี่ ไร้คำตอบนะครับไร้คำตอบ ทีนี้นอกจากตัวเจ็บแล้วนะครับเราจะมีปัญหาเรื่องความฟิตของคนอื่นๆอีกด้วย อย่างเช่นเทรนต์ครับ2เกมที่ผ่านมาก็เล่นในลีกกับเชลซีแล้วก็เล่นกับไลป์ซิก UCL อาจจะไม่ได้ลงเล่นด้วยสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ 100% ด้วยซ้ำนะครับก็เรียกว่ามีความไม่พร้อมค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับเรานะครับก่อนเกมครับอาร์เนอร์ให้สัมภาษณ์ถึงเกมกับอาร์เซนอลว่าผมเคยพูดไปแล้วนะทั้งก่อนเกมและหลังเกมกับเชลซีว่าทีมเชลซีนั้นเป็นทีมที่คาดหวังได้และเขาก็แสดงให้เราเห็นแล้ว พวกเขามีสไตล์คล้ายอาร์เซนอลชอบใช้แบ็กในแนวรับแบบเดียวกัน แต่ถ้าคุณดู 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาอาร์เซนอลเหนือกว่าทั้งเราและเชลซีด้วยซ้ำดังนั้นผมบอกได้เลยว่าการเล่นกับอาร์เซนอลจะยากกว่าแน่ๆแถมยังต้องไปเล่นในบ้านของพวกเขาด้วย มันจะยากกว่าเกมกับเชลซีแน่นอน อันนี้คือคำสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์นะครับแล้วก็รวมถึงการเช็คความพร้อมของนักเตะนะฮะทีนี้มาดูการคาดการณ์11ตัวจริงกันนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นควินเคลเฮอร์นะครับแนวรับเป็นฟิชฟันไดยิงคู่กับอิบราฮิมโกนาเต้แบ็กซ้ายเนี่ยร็อบโบน่าจะกลับมายืนตัวจริงอีกครั้งนะครับในขณะที่แบ็กขวาเนี่ยคิดว่าเทรนต์เนี่ยน่าจะยังได้ลงต่อไปแดนกลางกาเฟนแบชยังไงขาดไม่ได้มากับแม็กกาแน่นอนส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งตรงนี้เนี่ยขออนุญาตเลือกไปที่โจนส์ก่อนแล้วกันเพราะว่าโซบอสไลเนี่ยลงต่อเนื่องมาหลายเกมแล้วนะครับการได้พักในเกมนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องดีนะครับแล้วก็โจนส์เองก็ผลงานไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแนวรุกเนี่ยจะเป็นซาร่าดาวินและดีอาร์ตที่น่าจะแทนที่กักโปนะครับเนื่องจากว่าพักมา2เกมติดๆละนะครับมันจะฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลบ้างแล้วกันนะครับมีข่าวว่าอาจจะขาดตัวหลักเยอะมากในเกมนี้ซาลิบาติดโทษแบนนะครับแล้วก็มีตัวเจ็บอย่างซาก้าโอเดกาทิมเบอร์กาลาฟิออรี่โทมิยาสุนะครับดูจากรายชื่อนี้เนี่ยนะครับกองหลังของอาร์เซนอลเนี่ยหายไปหลายคนแต่ว่ามันก็มีบางข่าวลือนะครับที่ออกมาบอกว่าอาจจะพร้อมในเกมนี้อย่างทิมเบอร์หรือว่าซาก้าที่เราก็ได้เห็นนะครับว่าเขาก็มาด้วยนะครับนะซาก้าเองเนี่ยก็สื่อบอกว่าไม่เห็นตอนฝึกซ้อมกับทีมแต่ก็มีภาพของทิมเบอร์กับซาก้าที่โรงแรมที่นักเตะอาร์เซนอลพักด้วยเหมือนกันก็อาจจะกลับมาซ้อมได้ในวันเสาร์อะไรแบบนั้นหรือเปล่าแล้วก็อาจจะพร้อมที่จะลงเล่นในเกมนี้ก็ได้นะครับทีนี้11ตัวจริงของเจ้าบ้านเนี่ยคิดว่าน่าจะมีรูปแบบออกมาเป็นแบบนี้ครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายานะครับแนวรับก็เป็นมาคันเยที่อาจจะต้องจับคู่กับยาคุบกิวีออแบ็คขวาเป็นเบนไวท์นะครับแล้วก็ในขณะที่แบ็คซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นซินเซนโกซึ่งถ้าเป็นซินเซนโกเนี่ยซาร่าชอบเลยนะครับแดนกลางเป็นปาเตไรส์แล้วก็มิเคลโมเรโนนะครับแนวรุกคาดว่าอาร์เตต้าน่าจะเข็นซาก้าลงถ้าว่าซ้อมได้ 1-2 session นะครับหน้าเป้าเป็นคายฮาวเวิร์ดแล้วก็ทางซ้ายเป็นมาติเนลลี่นั่นเองนะครับดู11ตัวจริงและความพร้อมไปแล้วครับมาดูรูปเกมที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกันดีกว่าสภาพเกมรับอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะต้องบอกว่าดูดีน้อยกว่าเราเพราะว่าตัวหลักเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะจากอาการบาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนแล้วสภาพทีมเนี่ยคิดว่าบางทีอาร์เตต้าเองเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบที่ค่อนข้างรัดกุมนะครับครึ่งแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ผลีผลามอะไรนะครับใช้ปีก2ข้างในการบุกโจมตีใส่แบ็คของลิเวอร์พูลในจังหวะสวนกลับซึ่งถ้าแบบไม่ได้โหมบุกใส่แบบนั้นจริงๆเนี่ยเกมนี้อึดอัดแน่นอนนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์เนี่ยก็ไม่ใช่ทีมที่บุกแหลกอะไรอยู่แล้วครับก็เน้นนะฮะในการที่จะเล่นเกมรับให้รัดกุมแล้วก็เล่นเกมโต้กลับเหมือนกันอย่างในเกมของเชลซีเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าวิธีการที่ลิเวอร์พูลเล่นกับทีมใหญ่เนี่ยอาร์เนอร์ก็ไม่ได้หวังว่าเราจะต้องครองบอลอยู่ทั้งหมดนะครับแต่ว่าจังหวะทีเด็ดทีขาดบอล direct ต้องทำให้ได้ต้องมีจังหวะจบสกอร์ให้ได้ก็เป็นการปรับตัวให้ยืดหยุ่นเวลาเจอกับคู่แข่งต่างๆนะครับก็คาดว่าเกมนี้เนี่ยเราเองก็น่าจะเล่นแบบรัดกุมเหมือนกันทีนี้ก็ต้องมาวัดกันช็อตต่อช็อตแล้วครับว่าใครจะเด็ดขาดกว่ากันนะครับแนวรุกกับแดนกลางอาร์เซนอลก็ถือว่าน่ากลัวนะครับเกมนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมว่าไม่จบ 0-0 แน่นะครับมีสกอร์แน่ๆแค่นั้นเองเป็นบอล3หน้าครับอาจจะมีทั้งลิเวอร์พูลแพ้นะครับลิเวอร์พูลชนะอะไรแบบนี้แต่การที่เอาจริงๆถ้าไปเยือนอาร์เซนอลแล้วเสมอได้ผมว่าไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่าเกมนี้จบลงที่ผลเสมอ 2-2 แลกกันสนุกซัดกันเอาเป็นเอาตายแล้วสุดท้ายแบ่งกันไปคนละแต้มคาดหวังแบบนั้นนะครับก็ยังน่ากลัวนะครับเกมรุกริมเส้นของอาร์เซนอลผมกลัวตรงนี้แหละแล้วก็บวกกับ ตัวเราเองก็ยังน่ากลัวเพราะว่าซาลิบาไม่อยู่เนี่ยผมว่าก็ยั่วไปพอสมควรนะอันนี้พูดตรงๆนะแนวรับอาร์เซนอลเนี่ยแล้วถ้าเป็นซินเชนโก้ด้วยเนี่ยซาร่าก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับก็หวังว่าเราจะสามารถแบ่งแต้มออกมาได้อ่ะตามนี้ 2-2 เพื่อนๆคิดว่าจบเท่าไหร่ลองคอมเมนต์มานะครับเอาละขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณนี่เลยนะครับไก่ย่างรสข้าวมันไก่คือถ้าคุณกินแบบว่ากินเลยไม่จิ้มมันจะเหมือนข้าวมันไก่ต้มแต่ถ้าคุณแกะน้ำจิ้มในเนี้ยกินมันจะเหมือนข้าวมันไก่ทอดนะครับแล้วก็นี่ครับหมึกกรุบนี่หมึกกรุบหมึกกรุบผมฉีกไปแล้วผมกินไปแล้วหมึกกรุบเส้นบุกปรุงรสหม่าล่าสูตรดั้งเดิม กินกับอะไรก็อร่อยกินเดี่ยวก็อร่อยกินคู่กับเครื่องดื่มก็อร่อยเอาไว้กินเวลาดูบอลทั้ง2อันเลยนะครับทั้งไก่ย่างและทั้งหมึกกรุบปรุงรสหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศผมบอกเลยนะครับอ่ะแล้วก็ขอบคุณนี่ด้วยนะครับ Suzuki นะครับดีลดีส่งท้ายปีมีเพียบเลยนะบอกเลยนะฮะใครอยากได้รถตอนนี้ต้องไปที่ Suzuki ครับเขามีดีลดีๆแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับผู้ใหญ่ใจดีของเกมเองขอบคุณทุกคนที่ติดตามและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมเองด้วยคอมเมนต์มาครับคู่นี้จบเท่าไหร่ผมจะไปตามอ่านดูความมั่นใจของทุกคนวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ